มันเป็นไปได้เว้ย
ดูดิ
ทุกอย่างเป็นไปได้
ถ้าเรา late game เราได้นะแต่ว่านี่มันต้นเกม
โอ้โหเกม
มันเล่นเราต้น
ล้วงล้วง
ลบทิ้งปะแซนมึงสนใจลบทิ้งกับกูปะ
ล้วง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 
แฉะหน้าแฉะหน้าพี่วีเพื่อน
ล้วง ล้วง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 
มึงล้วงมึงแฉะหน้า
ล้วงล้วงล้วง
ไว้เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ช่วยพี่พีตายไปเลย
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม PREWERTH วันนี้เราก็อยู่เกม ROV วันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นcarry ทั้งทีมในโหมด rank เลยนะคือนี่คือ rank ระดับ Diamond เลยนะซึ่งวันนี้เราก็มากับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
น้องๆนะครับก็โอเคแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
ไปเริ่ม <laughs> ก็ดิเลย
ดาวเพิ่มมันต้องดาวรถด้วยใช่ไหมตอนเนี้ย
<laughs> แล้วเพิ่มมันต้องมีการลดด้วยนะ
ครับอ่ะ
ไปซับอ่ะไม่มีกูจะไปด้านบนเอ้ยไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วมีคนไปแล้ว
บ้า
บ้าไปแล้ว <laughs> บ้าเราอ่ะบ้าตั้งแต่เราเล่นตัวนี้แล้ว
คอนเทนต์
ได้ไง carry 4-5
คอนเทนต์ไงบนเหมือนมันจะเอาอะ
บ้า
พี่มาแล้วเว้ยพี่มาแล้วเว้ย
พี่
แวนเป็นแจก
เออเป็นนี่อย่าเพิ่งเข้าดิเป็นนี่
พี่หลบได้อยู่แล้ว
พี่
พี่เดอะแมทริก
รู้จักป่ะฮายาเทฮายาเท
ไอ้เทเท
ฮายาเทฮายาเท
โอ้แบบนี้ยังอ่ะ
อุ้ย
พี่ละ
เรียบร้อย double kill
จะช่วยยังไงวะ
ไม่จะเล่นยังไงดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่กล้าไม่ได้เปล่า
โคตรบางเลยแต่ละตัวโอ้โห
บางเลยเย็ดแม่
ดูยังไงก็
เข้าใจไหม
ยังไงดูยังไงก็แพ้ดูยังไงก็แพ้ไอ้เหี้ย
carry อ่ะมันเป็นตัว late game พี่
ไม่รู้กูออกของเวทแป๊บ
มันไม่มี carry ไหนเลยที่เป็นต้นเกมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดของเราเกิดทีมนู้นไม่เหลือ
กูออกของเวทแป๊บ
บ้า
บ้าบ้ามีคนบอกบ้าสละ
พี่คอปถ้าเกิดพี่คอปจะออกเวทนะออกอันนี้ไอ้ดาบอันนั้นอ่ะไอ้อะไรวะ
กูแทบล่องคิกซี่ชุดเดียวกูตายเย็ดเจ
เจ๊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 โคก
บ้าน่ะ
บ้านะบ้านะกูโดนหลายรอบเลยกูโดนหลาย step เลยเย็ด
เยี่ยมนาคอส
เนี่ยแพ้แล้วพี่ถ้าเกิดเราโดนกดเนี่ย
ไม่แพ้เว้ย ไม่มี
แพ้ตั้งแต่เราคิดเลยเว้ย
เราได้
สมองโง่ๆของเราคิดเลยเว้ย
ไฟเตอร์ว่าไปอย่างพี่ไฟเตอร์ว่าไปอย่าง
ไฟเตอร์มันชนะแน่นอนไอ้เหี้ย
101
พี่รู้ได้ไงไม่นะมันมีโอกาสแพ้อยู่นะ
ไฟเตอร์นะมันไม่น่ามีนะเพราะมันมีไฟเตอร์แทงค์บ้าง
เรียบร้อยสอง
ไฟเตอร์ธรรมดา
พี่อุ้ยยอนตาย
แล้วก็ไฟเซอร์
กาลีจะตายแล้วพี่กาลีจะตายแล้ว พี่พีถอย
พี่พี่
ทับถอยถอยทับ
พี่
พี่พีมานี่พี่พีมานี่
พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่
พี่พีผมปักเอาให้
พี่
จากหนึ่ง
พี่พี่สวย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 
ได้
สวยสวยตายตายสวยสวยกูถอยแล้ว
เอาเรื่องจัด
ขอแค่ของ
เริ่มเห็นแสงสว่าง
<laughs> แสงสว่าง
ฮะ
เริ่มเห็นแสงสว่างแล้ว
เรื่องมันคือ
เออนาคอสมันอยู่ใกล้ๆกูเลยเออ
รอขอแค่ของผมเกิดดีขอแค่ของผมเกิด
เริ่มเห็น
ต่อแค่ของกูเกิดกูไม่มีของให้เกิดหรอกไอ้สัตว์
เริ่มเป็นแสงสว่างแล้ววะ
แต่ก่อนฮายาเตะตอนใช้อันติมันอมตะไม่ใช่เหรอวะ
เอออมตะกับเฮียละไม่อมตะ
ไม่ ไอรอนบอดี้ไอรอนบอดี้เฉย
ไม่จริงนะ
ขอพระเจ้าไปเลย
เนี่ยตันโคตรนานเลย
ไม่ได้ล่างเนี่ย พี่ได้ล่างได้ล่างได้ล่าง
หนีก่อนใช่
ได้ล่างได้ล่างได้ล่างป้อมล่างแตก
วายไปเลยจ้า
โดนสตันน่ะสตันนานจัดอะ
อู้
มาเลยพี่มาอ้อมเลยมาอ้อมบนมาอ้อมบนพวกผมมา
บนโดนบนโดน
ไปแล้วเว้ย
อ้อมบน
ไหวเปล่าไหวเปล่า
อ่านหายแหละ
やめてくださ
กำลังไปช่วย
い。やめてください。やめてください。やめてください。
ว้าพี่นาคตปนแมพนาคตปนแมพนาคตแฮก
やめてください。
โห
เฮ้ยนาคตแฮก
คือร้องแฮกเซล
ไม่เมื่อกี้มันไม่มีมันเป็นตาฟ้าอยู่บนหัวผมใช่ไหมอยู่ดีๆมันก็งัดมาเลยมันเห็นนะแล้วมันโดนผมได้ไงโดนแบบเต็ม skill เลยอะ
อ๋อ hack map hack map
บ้า
ว่า
มันไปไม่ได้อะ
เป็นไปได้
ไปแล้วเว้ย
มันเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปแล้วเว้ย
มันเป็นไปแล้วเว้ยสัส
บ้า
บ้าน่ะ
บ้านะ
บ้าน่ะดาวน์โหลดอีกแล้ว
บ้านะเราจะแพ้เหรอเราลดอีกแล้วเหรอบ้านะ
บ้าเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้
ไม่ได้หรอกเว้ยเราต้องชนะ
พูดขึ้นมาเมื่อกี้เองนะ
โอ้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 
โอ้ยยี่กะลีสัตว์
กาลีพ่อมึงตาย
เช็ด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 นาคอสอะ
พี่พีไม่ต้องอัดแล้วพี่นี่แพ้ของแท้
ไม่แพ้เว้ย เรายังอยู่ ใจเย็นดิเอเลนดอร์ ใจเย็นดิ
สวย
น้องบ้าว อุ้ยตันโคตร
ถอยถอย
ตัวอะไรแครี่
นานอะ
ตันนานจริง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 
<laughs> ใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ยวิบไอ้
จัดการวิบ
ไอ้เด็กจะตาย
เหี้ยวิบ
จัดการวิบให้หน่อย
ระวังระเบิดนะพี่ก๊อฟ
เออ
วิบ
ไอ้
เหยียบระเบิดแล้ว
สู้ยาก
เหี้ยแม่งระเบิดตีน
มันนะ
กะลีลอยแล้วกะลีลอยแล้ว
พี่มาเอานี้มาเอามังกรมามังกร นกสัก
มั่นใจว่าไหวอะ
นกไม่อยากตีเต่าอ่ะอยากตีเต่าอ่ะคิดถึงแบบเก่าๆเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บ
เอออยากตีเต่าไอ้เหี้ยแพทเก่าๆไอ้สัส
ตีลิงอะอยากตีลิง
อยากตีคนนะ
เออ
อยากตีลี่
อยาก
อ้าว
ฮะ
ไม่อนุญาตแล้วเหรอไอ้แซน
กูหลอยบนได้กูหลอยบนได้ไอ้เหี้ย ไม่น่าได้ละไอ้เหี้ยนี่มา
จะตาย
ว่า มันเปิดเกาะหิน
ไม่จริง
โดนนะเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่าตายไหมระวังเด้อ
เฮ้ยวิบวิบมาตอนไหนกูไม่รู้กูไม่เห็น
อาตะกี้เนี่ย
ไม่รู้ไม่เห็น
พี่เขาไม่ดูแมปอ่ะ
ไม่เห็น
ไอ
บ้า
ฮะ
บ้ามึงเป็นเหี้ยอะไร
ไอฮายาเตะมันจะมี
บ้า
sense นะเว้ยมันจะมีวงอะรอบตัวเวลามันมีคนอยู่ใกล้อะ
ใช่
ใช่
เออ
ใช่เหรอ
บ้า
บ้า
บ้านะ
บอกอะ
บ้าเออกูคันหลังไอ้เหี้ยเย็ดแม่กูนั่งดีๆแล้ว
พี่นาคอสจะล้วงพี่ แล้วผมก็จะล้วงคือกลับไปกะลินกะลินกัน
carry ล้วงยาก
แครี่ล้วงยากเว้ยแค
ฟื้นว่ะ
อะไรกันครับ
รี่ล้วงยากเว้ย
ไอเฮียแม่งตาย
เอากูตาย
กาลีกาลีก็คืด
เลยใครวะ
กูตายไปจะโตแล้วไอ้เหี้ย
พี่กะลินกันฟื้นว่ะ
carry ล้วงยากวะ แต่ล้วงง่าย
เฮ้ยเอานะเว้ย
แต่ล้วงง่ายชิบหายเลย
ผมโดนคิกซี่ยกอ่ะกลับไม่ได้
เอานะเว้ย เอานะเว้ยไอ้เหี้ย
กะลินกะลินกันฟื้น
คือแบบ ถ้าว่ามึงเอา fighter มาเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ไอ้ชนะยังว่าเยอะอยู่นะอันนี้มึง carry
ไอ้เหี้ย
มึงหาเปอร์เซ็นต์มาจากไหนเอาอยากรู้จริง
เอามาจากเกมนี่แหละ
ให้ตายเถอะ
ไอ้ยว่ามันเป็นไปได้ที่ชนะเว้ย
โอ้โห เป็นมันเป็นไปได้เว้ย
มึงดูดิ
ทุกอย่างเป็นไปได้
ถ้าเรา
เหี้ย
late game เราได้นะแต่ว่านี่มันต้นเกมไง
โอ้ โหเกมโอ้โห
มันเล่นเราต้น
เจดา
ล้วงล้วง
ลบทิ้งปะแซนมึงสนใจลบทิ้งกับกูปะ
ล้วง ล้วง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 
แฉะหน้าแฉะหน้าพี่วีเพื่อนน่ะ
ล้วง ล้วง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 
มึงล้วงมึงแฉะหน้าจริงน่ะ
ล้วงล้วงล้วง
ไว้เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ช่วยพี่พีตายไปเลย ผมกดผลักอะนาคอสมันสตันแล้วก็โดนตีพีพีตายเลย เป็นไงเอเลนดอร์ที่จาดคุณตัวเอง
ล้วง เราต้องสู้ได้ดิเว้ยเอาป้อมกลางหน่อยป้อมกลางหน่อย
บังเอิญสุด
สุด
สุด
สุดจริงอ๋อเอาสองพระเจ้าไปแดกยิงขนาดนั้นเลย
จริงสุดจริง
กลางเลยพี่
ขนาดเล่นในคอมแล้วเนี่ย
กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยดัน
กลางแตกกลางแตกสวย ไปละ
มาดักไหม
บนบน
เนี่ยมีโอกาสชนะแล้วเนี่ยเนี่ยแสงสว่าง
บนดิ บนบนบนแสงสว่างมีแค่เล็กน้อย
แสงสุดท้ายพี่นี่แหละแสงสุดท้ายอ่ะอุ้ยเอาบาบูมันก่อน
ดี
แสงสว่างอันริบหรี่ไอ้เหี้ยมึงจะเห็นไหมเนี่ย
จิบหาย บ้า
บ้านะ
บ้าบ้ากะ
ถอยถอยอ่อนถอยอ่อน
ดาเมดา
พี่เขาบอกถอยแล้วพี่เขายืนทำอะไรอยู่บนฮะ
ดาเม
ไม่รู้ไม่รู้กูได้ป้อมละ
โอ้โอ้ชิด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 
ยีนี่จะไอชิวะโคตรเท่ดูดิคาคิโนคิโนจิซึอื้อ
ชิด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  กดไม่ทัน
จับ ไม่โดน
เช็ดอะไรพี่มีเช็ดกระจกไหมย้อนบ้าอุ้ยชิอันติพิโลซาน
กด skill ไม่ได้อะเมื่อกี้อะ
เอาสองพระเจ้าไปแดก
ฮะ
แตก
ฮายาเตะแม่งเดินโคตรแหลมอะ กันหน่อยเคลียร์คลิปหน่อยดิ
เออ ดูของไฮยาเตะที่
บ้า โอ้ บ้าไปแล้ว
บ้า
ไปไกลๆเขา
บ้า
บ้าไปแล้วป้อม
บ้าเว้ย
บ้า
ล่างระวังด้วย
อ้า
โอ้โหว้าอู้ พูดแรงเลย
อืมยูราดอกู
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยกูน่าสงสารเลยอ่ะ
นาคอส
มันไม่มีตัวแข็งอ่ะแล้วผม
เรียบร้อย
มาก ผมอยากได้คิกซี่มากเลยตอนนี้อยากล้วง
บ้า บ้าบ้าบ้า
ไปได้เวลาล้วง
โอ้เชิต
เธอมีใจ
ต
ล้วงดิ
คิกซี่คิกซี่ใกล้ตายคิกซี่ใกล้ตาย
าย
แครี่ล้วงยากอะ
พี่กำลังจะตายถ้าเกิดที่ซีตายเรามีโอกาสชนะสูงแล้วเพราะว่ามันไม่มีตัวยกแล้ว
คิกซี่ โอ้ยเหี้ยโอ้โหเดดมาอย่างเท่
เดี๋ยวพระเจ้าย้อน อันติฟิวเดอร์ซัน
เดด
มันจะเจาะป้อมไว้บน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 
มาอย่างเท่อันติกูใช้ไม่ได้ เดดมาอย่างเท่อันติกูใช้ไม่ได้คุย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งคลิกซี่แตก
ไอ้ควายเอ้ยมึงลืมดูมานามึงเอ้ยไม่ใช่มานาเอเนจีเอเนจี
ที่มันไม่มี
พลังงาน
เอเลนดอร์โชว์โหดหน่อยดิ
ลินดอร์
บ้า
ว้ามึง
ตีไม่เข้า ตีไม่เข้าอ่ะ
มึงดูใครแจกสุดใครแจกสุดไอ้สัส
เนี่ยเกาะอันนี้มันโดน
กูไงเหี้ย
nerf แล้วนะพี่รู้ไหม
บ้า
ไม่พี่ถ้าเกิดสมัยเมื่อก่อน
เฮ้ย เคสแม่งอันติโครัว
ถ้าเกิดสมัยเมื่อก่อนเราตอนตีมันจะขึ้นว่า impossible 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 เลยเว้ย
บ้า
บ้า
จัดการตัวบางๆก่อนดิตีอะไรแท่งก่อนโด
พี่พีเกาะอันเนี้ยสมัยเมื่อก่อนมันถ้าเกิดตีตอนที่มันเปิดก่อนมันจะบอก
ปะ
impossible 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 เลย
บ้า
เฮ้ยเอา
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้อะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้อะ
ลินมันจะลิน พี่โค้ชทำไมใจทุกคนวะ
อ๋อ
สวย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 
ไม่กูจะใช้อันตีไม่ได้ใช้สักทีเหี้ย
บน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 
นาคอสเอาผมไม่ลงอะบอกกันนี่แหละ
บ้า
บ้า
ลงทำไมจะไม่ลง
สวย สวยเหี้ยฟิโลซันก็เอา
ดันหน่อยดันหน่อยดันหน่อย
ใครคือคีรา
ดันเลยดิ
บ้า
ซอนวะ อ๋อฟิวเดอร์ซันเนาะ
ไอ้ติ๊กได้เว้ยกูว่ามัน
<laughs> คี ราซอนที่อะไรของกูวะ
ว่า
ได้ไป
บ้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เอามังกรเอามังกร
เปล่าวะ
ก็ชนะแล้ว
มันเอาดาร์กด้วย
บ้า
ไม่จริง ไม่จริง
ไม่จริง
จริงชี้จริงมันเป็นความจริง
ไม่
เราจะแพ้
เรากำลังจะชนะกันหมดมั้ง
เราจะแพ้
เนี่ยป้อมนี่มันริบหรี่เหลือเกิน ไอ้ดอโชว์โหดเลยไอ้ดอ
มันรู้ได้ไงวะ
โอ้ไอ้ดอไม่โชว์โหดเลยเหมือนกูเลย
โชว์โหดอะไรพี่มันยกกันใช่
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
บ้าไม่โชว์โหดเลยบ้า
พี่สาจะตายคนแรก
โอ้ยเหี้ยแทงไอสัตว์เย็ดแม่แทง
พี่สาดู เนี่ยดูเฟซไว้เนี่ยเลือดไม่ลดเลยเนี่ย
รูโป แค่ แม่งแค่สะกิดแม่งแค่สะกิดเองเว้ย
ไปกินตอกตอก
รอแค่สะกิดมันเองเว้ย
ตายวิเวนแหลมเกินเวน
ดูพี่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 
โคตรแรงอะดูดิ
ดูพี่ดูพี่
จะตายแล้วอะ
โอ้ พี่เนี่ยจะตาย
ดูพี่จะตายแล้วน่ะ สวยไอ้เหี้ยยอนยังเอารัดเขายังเอา
โคตรสวยโคตรสวย
บ้
สอนพระเจ้าไปดิ
เปล่า
า
ดันสูงๆหน่อยดิ
อ้า
พี่เอาไดโนเสาร์ไดโนเสาร์กำลังมาไดโนเสาร์พี่ไดโนเสาร์ขึ้นมาแล้วน่ะฆ่ามัน
กลาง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 
ฆ่าไดโนเสาร์พี่ฆ่าไดโนเสาร์
เที่ยวล่างละเรียบร้อยแล้ว
เฮีย
ตายน่ะสวย
ว้า ว้า
กะลิกะลิกะลิ
ว้า ว้าว้าว้า
ที่เคมีเกิด
ว้า
ที่เคมีเกิดไอ้สัตว์
กูเพิ่งได้แค่คิวเดียวเองเย็ดแม่
โอ้ไอ้สัตว์ทำมันพูดกูได้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เอ้า กระโปรง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
หายแล้ว
โปโปไอ้เหี้ยโปโปมันโปมันโป
กันป้อมกันป้อม กันช่วยเล่นไอ้เหี้ย
เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
สวยพี่ซันเอาอีกเอากะลีกระพือ
สวยสวยสวยคลิปหมด
แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
สวยพี่สวย
คลิปหมด
ก็เกิดหาย
อืดอืด
ที่สวยที่ กัน
ไอ้เหี้ยไม่โคตรตึงอะ
ตึงจัดดูเลือดป้อม
มันจริงตั้งแต่มึงเรียกแล้วไอ้เหี้ย ตั้งแต่มึงคิดในหัวสมองโง่ๆของมึงเลย <laughs> ไอ้เหี้ย
Genius Genius
genius
มันเป็นสิ่งที่
genius มากๆเฮ้ยคีบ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 
กาว กาวกุลาได้กล่าวมา
คีบ
ลากตรง
ว่า
คีบคีบ
ตัวไอ้เหี้ยตัวไม่เข้าใจ
คีบคีบ
มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรคิดมา
ตัวใหญ่แล้วตีแรงโคตรถึกเลยนะประเด็นอ่ะ
มันไม่ขนาดมือเราหรอกเว้ยเรา carry เว้ย
คีบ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 
เอาง่ายนะตอนนี้
เอาสวย
เฮ้ย
สวยสวยกูตายเนี่ยนะมึงบอกสวย
แล้วมันไม่ได้ด้วยนะประเด็นอ่ะ
เหี้ย
สวย
ไอ้กู
เอาเรื่องเอาเรื่อง
อติกูไม่มาสักทีเลยไอ้เหี้ย
ย้อนกลับบ้านไปไปฮิวไปฮิวไปฮิว
วิบวิบ
จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
ยิงไอ้สัตว์เนี่ยยิงเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
คลิปมาคลิปกันคลิป
กูจะ ตายเพราะกะลีเนี่ยไอ้สัตว์แรงชิบหาย
เหี้ยแม่ง
ไม่
ตึงจัดอะ
ไม่
ตึงดิพี่พี carry แม่งบางชิบหาย
ไม่
บ้า
บ้า
บ้านะ
จะเห็นที่ออกแทงอะไร
บ้า
มันไม่จริง
เหี้ย
กลาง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 
บ้า
ไม่ใช่ความจริง
กลางดิ
ได้ได้ได้
เล่นกลางแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เหี้ยยิงอะไรจังวะ
แครี่ลงยาก
พอดีลองยัง
บ้า
แต่ล่วงง่าย
บ้าบ้า บ้าอีกเร็ว
แม่งอีแม่งโอ้โห
เคสจะแตก
ไม่เข้ามาในดงต่อไอ้เหี้ย
บ้าอู้หู
เคสจะแตก
ตายเหี้ยกูฆ่าครั้งแรกไอ้เหี้ยน้ำตาแทบไหล
สวย
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้โห
ฆ่าครั้งแรกน้ำตาแทบไหล
ไอ้เหี้ย
เจ้าแม่ปืนกลนี่แม่งโหดจัด
มันเหลือจะเชื่อ
ของเราเกิดแล้วแต่เราสู้ไม่ได้พี่
อันตีดิครับ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม มึงเห็นไหม
เฮ้ยกูว่ามีโอกาสอยู่
สวยสวยสวย
นาคอสกด
ไอ้เหี้ย นาคอ
อะไร
แม่
สนาคอ
นาคอส
งเลยโด
สนาคอส
อะไรนาคอสอะไรนาคอสอะไรนาคอส
นยก กูโดนยกตลอดเลย
เกือบแล้วเมื่อกี้
บ้านะ
เอียวระดอมันมาหลังมึงอะ
กลาง
เฮ้ยคีบคีบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคลิปนี้โคตรแรงเลยสัตว์
คีบคีบคีบ
ตีคลิป
คีบ
พี่
ตีคลิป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 
พี่
คีบ
คลิปตีคลิป
คีบมาคีบเออสวย
เออสวยสวยเอา
เฮ้ยต่อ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 เฮ้ยเคสเคส
มา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันแพ้
เคสเคสตีป้อมเคส
เคสตีเคสตี
มันแพ้
เฮ้ย
ป้อมมา
คีบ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 
สวยสวยคีบคีบคีบ
คลิปคลิปคลิป
คีบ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 
ชี้
ยอด
ฉีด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 พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
คีบ คีบ คีบคีบ
พี่
ไม่นะไม่นะ
กิ้งพี่กิ้งกิ้งเอาลบ damage อะ เอาแล้วพี่จะกิ้งเข้าไปทำไมไม่ได้พี่สวย
ได้ได้ได้สวย
กิ้งหลบ damage พี่
คลิปเดี๋ยวคลิปคลิป
เคลียร์คลิปหน่อย
เอ้ย
บนคลิปบน
สวยสวย
สวย สวย
เฮ้ยถ้าเกิดวิปตายถ้ากับทีมเรามีโอกาสชนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอีกใหญ่เขาบ้านได้
มึงดูป้อมมึงดูป้อมก่อนมึงดูป้อมก่อนมึงดูป้อมก่อน
โคตรตึง
ป้อมไม่มีเลือดไม่มีเลือดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงโอ้โห
ไอ้เหี้ยป้อมไม่มีเลือดแล้ว
บ้านดีๆดูบ้านดีๆดูบ้านดีๆ
เกือบสลาย
คีบคีบคีบ
ป้อมไม่มีเลือดแล้ว ดับสลายแล้ว
ใจแตกเลยพี่ ใจแตกเลยใจแตกเลยเมื่อกี้
แม่ง
นะ
ไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้
ดี
นาคอสนาคอสมานาคอสมานาคอสมา
เหี้ย นาคอสมา
หยุด
มึงอยู่
เร็ว
มึงอย่ามาดันป้อมกูเหรอไอ้
บ้า บ้า
บ้า
อินเบอร์ไม่ได้อินเบอร์ไม่ได้
บ้าคลิปคลิปคลิป
ไอ้คลิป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 เฮ้ยเหี้ย
คลิปคลิป
กะลี
กะลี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 แรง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 
กะลีกะลีกระพือ
กะลีกะลี
โอ้ย
กะลีกะลี
ไอ้ ตากู
กะล
กาโวกาโวกา
ีแทงสีเขียวกะลีอาจจะหลาดก่อนใช้ยา
โคตรเหี้ยเลย
ตากลัวรถดีอาชิโนโมโก
อายิโนโมโต
จบจบจบ
อาริกาโต
เฮ้ย โจเบอร์บ้าน่ะ
บ้านะ
บ้า
เอ้ยต้องดู
บ้านะ
ต้องดูป้อมดีๆด้วย
เฮ้ย
คลิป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 
ยิบยิบคือตีคือตีคือตี
คลิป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  คลิปคลิปคลิปกาลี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 
มันได้ก็แน่
กาลีจะเอากูตายแล้ว
กะลีกะลีกะฟื้ กะลีกะลีกะฟื้
เดี๋ยวชีคือเดชกาโวกาโวกาโวกา
เหี้ยแม่งบน คลิป คลิปบนแม่งมาโคตรโคตรรัว
มีกาพือ
เฮ้ยเค้ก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 
เอาเมียมีกระพือเลยพี่
เค้กไอ้เหี้ยเค้ก
อ้ากูแตกแล้วบายป้อม
โอ้ยชิบหายแล้วแพ้
โลกใบนี้บ๊ายบาย
วิบลอยวิบไปฆ่าวิบไม่ได้ฆ่าวิบไม่ได้
สู้แล้วทำได้อยู่
เกียร์ตายเกียร์ตายเกียร์ตายแล้วเกียร์ตายแล้ว
โลกใบนี้โลกใบนี้
ตายแล้ว
โอ้โห
ไว้
เอ๊ะ
กะลีกะลีกะฟื้
อะไรกันเลยกับพือ
ตึงจัด